สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับวัดอโศการามกันนะครับ วัดอโศการามเป็นวัดขนาดใหญ่ มีพื้นที่กว่า ห้าสิบสาม ไร่ ภายในวัดโดดเด่นด้วยหมู่องค์เจดีย์สีขาว ที่มีชื่อว่าพระธาตุตังคเจดีย์ เป็นเจดีย์หมู่ สิบสาม องค์ พระเจดีย์ทุกองค์มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในพระอบทอง เงิน และนาค ภายในอาคารเป็นที่บรรจุพระธาตุพระอรหันต์ ยี่สิบแปด องค์ เช่น หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงปู่หลุย หลวงตามหาบัว หลวงพ่อลี และอีกมากมาย ซึ่งเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมภายในได้ ใกล้กันเป็นวิหารสุทธิธรรมรังสี เป็นวิหารที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บนดอยมณฑป ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง รูปหล่อหลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต และสรีระท่านพ่อลี ธรรมธโร เจ้าอาวาสผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้นั่นเอง ประวัติวัดอโศการาม ก่อตั้งขึ้นโดยพระสุทธิธรรมรังสี หรือหลวงพ่อลี ธรรมธโร หรือพ่อท่านลี ซึ่งได้รับที่ดินจากนาแม่ขาวมาจากนางอิงหง และนายสุเมธ ไกรการ ที่ถวายที่ดินประมาณ ห้าสิบสาม ไร่ เพื่อสร้างวัดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และสร้างเป็นสำนักสงฆ์ในปีต่อมา โดยให้พระครูใบดีกาทัต ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์มาเฝ้าสำนักแทน พร้อมกับลูกศิษย์อีกห้ารูป รวมพระที่สำนักนี้ในครั้งเริ่มตั้งแต่ต้นมีเพียงหกรูป สำนักสงฆ์นี้เน้นวัดปฏิบัติในทางธุดงควัตร โดยท่านพ่อลีได้คิดตั้งชื่อวัดอโศการาม ไว้ตั้งแต่ครั้งที่ท่านจำพรรษาอยู่ในตำบลสารนาคเมืองพาราณสี เพื่อจะให้เป็นอนุสรณ์ระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ของอินเดียที่ได้เผยแพร่พระพุทธศาสนามายังแถบเอเชีย โดยเฉพาะประเทศไทย วัดอโศการามได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แม้หลังท่านหลวงพ่อลีได้มรณภาพในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ และได้มีการขยายพื้นที่ออกไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นที่ตั้งของวิหารสุทธิธรรมรังสี และสร้างพระธาตุตังคเจดีย์ ซึ่งเป็นเจดีย์หมู่ สิบสาม องค์ ไว้เป็นปูชนียสถานประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วย
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ